เอ่มขอสวัสดีด้วยครับผมชาว ชาวอะไรก็ไม่รู้ ทุกทุกท่านนะครับวันนี้ เกมที่ชื่อว่า เอ๊ะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูครับว่ามันเนี่ยครับ นี่ครับอันนี้ครับเห็นไหมครับ อ่านะครับ เป็นเกมที่โหลดได้จาก Play Store นะครับผม วันนี้เราจะมาสอนดีดกีตาร์เพลง เชือกวิไม่ใช่เชือกพิเศษเลย เพลง คนมีเสน่ห์ของรามนูญนะครับเอ้ยของป้านครินทร์ครับ ทำตามผมนะครับ ช่องเจ็ดสายที่สอง ช่องเก้าสายที่สอง แล้วก็ ช่องหนึ่งเออ นี่ดิเออ สายหนึ่งช่องที่หก แล้วก็สายเก้าช่องที่หนึ่งเอ้ยสายหนึ่งช่องที่เก้า แล้วพร้อมกันนะครับ แล้วก็ สายสองช่องที่เจ็ด อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ จะได้แบบนี้นะครับ ที่ทำเป็นสองรอบ โอ้โทษโทษโทษเมื่อกี้มือมันไม่โดนสายเอาใหม่เอาใหม่ ต่อไปก็ สายสามช่องที่แปด แล้วก็สายสองช่องที่หก แล้วก็สายช่อง สายสองช่องที่เจ็ด แล้วก็สายหกช่องที่หนึ่งเอ้ยสายหนึ่งช่องที่หก แล้วก็สายสองช่องที่เจ็ด พร้อมกันนะครับ จะได้แบบนี้ครับ ต่อไป ก็ ช่องเอ้ยสะช่องเก้าช่องที่ ช่องเก้าสายที่สี่ แล้วก็ ช่องหกสายที่สาม แล้วก็ช่องแปดสายที่สาม แล้วก็ช่องเจ็ดสายที่สอง แล้วก็ช่องหกสายที่สาม เอ้ย นี่ครับ แล้วพอเล่นมันจะกลายเป็นเพลงนี้ครับ นี่ครับ เอาผมจะทำหมดพร้อมกันรวดนะครับ ถ้าไม่เข้าใจคีย์โน้ตเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ข้างล่าง ใต้ description เอ้ย description ก็จบไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าชอบมากๆก็กด sub นะครับผมครับ